รู้จักรายการนี้ไหมครับรู้จักคับชื่อรายการว่าสมองค่ะเอ่อร,รายการสมองเพราะว่าเราขับเร็วเหรอับเร็วเราขับไปเท่าไหร่ตอนนั้นอนะ่ะกี่กิโลเมตรจำาน้อยแล้วอย่างนี้น้องออต,ต้องมีสินสอดให้น้องหลิมด้วยนะไดน้น้องน้องน้องอ๋อจะเอาเงินให้น้องหลิมเท่าไหร่เป็นสินสอดพันแปดพันแปดเป็นไงเ เสียบจ้าโอ้เสียบจ้าไฟอะอแที่ไฟอันนี้มันเสียบอ่ะใช่ดับไหมปิดเลยไหมปิดเลยอ่ะปิดเลยปิดปิดไฟก่อนโอเคดีไหมดีโอเคไหมนะทุกคนดีหมดเลยถ้าอยู่ขอกอะพี่ช่ลยเได้ได้ขอบคุณนะคาสาที่พี่มามาตอนนี้อ่ะออกพี่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไล่ All News u z u k i f r a n c e ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับสำหรับวันนี้อยู่กับออสกับลินสวัสดีครับนี่ครับออสเราเจอกันอีกแล้วนะครับดีใจไหมครับเจอพี่ดีใจมากขอบ้วยนะครับดีใจมากนะครับครับ เราเจอกันหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับครับประมาณกี่ครั้งฮะหลาอสองครั้งสองครั้งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับน้องหลินเจอพี่ครั้งแรกเลยะะใช่ค่ะด,ดีใจไหมครับเต้นเต้นค่ะรู้จักรายการนี้ไหมครับรู้จักค่ะชื่อรายการว่าสมองค่ะอ่ารายการรายการสมองทีนี้อยากรู้ข้อมูลน้องหลินน้องหลินเป็นอคนจังหวัดอะไรคะ่ะจังหวัดสาราามค่ะจังหวัดมหาสารคามตําบลอะไรฮะอยู่ตําบลอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ รู้ไหมครับน้องออดไม่รู้ไม่รู้ถ้าขอนยางถ้าขอนยางอ๋อลองหลินถ้าขอนยางใช่ค่ะทำไมต้องเป็นท่าขอนยางหนึ่งเป็นคนที่คนดังค่ะอ๋อเป็นคน,น,นดังคนดังก็คือแล้วก็ถ่ายถ่ายรูปแล้วก็จ่าถ่ายรูปด้วยถ่ายสามีไัยสามีไพรใช่แล้วก็จะมีเจ้าเจ้าถ่ายากับสามีไพรใช่ค่ะ ก่อนก่อนที่จบแล้วก็คือเขาเขาค่อยค่อยที่เป็น<อ>คนอีสานเธอจำได้อหมเจ้านี่มักมักหลายนะถ่ายหูนี่หนูก็หูว่าเพราะว่า,เป,นนวาเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ลิมปล่อยปล่อยชีวิตตัวเองพ<อ>่งครับก็คือพี่พี่น้องน้องเขาขอมาด้วให้<า>หมดเลยหนูขอพี่พี่ขึ้นมาได้ไหมคะ มันมันจะเต็มห้องไปห้องมันเล็กะครับน้องคนเดียวคนเดียวใครครับก็คือน้องปอมค่ะน้องปอมเดียวเดียวขึ้นมาใช่น้องปอมขึ้นมาเป็นสองคนแรกก็คือพีกี่คนนึ่งเอาใครอีกคนพีกี่คนเดียวค่ะพีกี่คนหนึ่งเป็นสองคนแล้วนะใช่เดี๋ยวเราจะเชิญแขกทั้งสองคนขึ้นมาด้วยโอเคอ่ะโอเคทีนี้ไปถึงน้องออสรู้จักน้องดิ่ได้ยังไงครับเจอน้องดิ่ครั้งแรกที่ไหนยะยาคามสารคามครับ ท้าไมเราไปเจอกันได้ยังไงไปเจอตรงไหนครับรถเมย์ครับรถเมย์ครับอ๋อคือน้องหลินขึ้นรถเมย์อยู่แล้วเราก็ไปเจอน้องลิลใช่น้องหลินทําอะไรอยู่ตอนนั้นบ้างๆค่ะย่างจัดบ่างเราเป็นไงครับตอนเห็นน้องหลินครั้งแรกสวยโอ้แสดงว่าสวยมากเลยนะแล้วเราเห็นอออเรารู้สึกไงครับตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเนอแต่ใจดีมากออเราเรารู้ก็คือออดเป็นเป็นแม่แท้ๆตอนนี้เลยเป็นแม่แท้ๆด้วยใช่ ไม่เขาอยู่แต่ล่างค่าแกมแกมมาไหมใครครับแม่คุณแม่แม่คนนี้มาด้วยมาครับวันนี้ปอแต่เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยค่ะเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกับพี่พี่อะไรนะพี่ไอพี่ปอมพี่กีดเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกันเลยโอเคทีนี้คือเราเจอออสนี่เป็นไงหน้าตาเราหลอกไหมหลอหล่อมากค่ะ จริงๆก็ใส่เสื้อแบบว่ามันเป็นใส่สูตรนี่ใส,ส่ส,สูตรด้วยหล่อเลยทีนี้อย่าอายอย่าอายออแล้วเราเป็นเพื่อนกันที่สเราเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกันใช่แล้วก็ตกลงก็ว่า,วาสัญญาส,ญส,ญสัญญากันสัญญากันว่าอะไรครับอ่ะไหนพูดสัญญาแล้วก็สัญญาว่าจักใจกัโนอยนะคะแล้วก็เป็นเป็นแบบนี้เลยอ่าแล้วออสออสสัญญาว่าอะไรครับ ที่านนาที่ถืง,ถงอืมเฮ้ยไม่ต้องอายไม่ต้องอายยังไม่อายค่ะน้องอก็อเป็นเพื่อนสนิทกันออน,อนี่ตอนมาเรียนนี่เขาคิดถึงกันมากนะครับแล้วนี่ถ้าถามอะถามน,าน้องออสบ่อนดีกว่าน้องดินนี่ใช่สเปกออสไหมมีที่น้องออสเคยบอกในรายการเราสเปกต้องแบบผมสามเส้นใช่ไหมใช่อ่าอันนี้คือ ใช่สเปกออสไหมใช่โหน้องหลินเป็นสเปกออสเลยนะหรือว่าหนูก็อยากมั่นใจว่าหนูจะผ่านก้อนได้ไหมได้ครับอยากให้เขามาดูแล้ว่็พี่ออดแล้วก็น้องหลินพ,พามวนอืมพาม่น <มา S 1> นะก็หนูก็กนใจซึ่งซึ่งหวังหนูเวัาอีสานใด้ค่ะได้ เราอยู่กับพี่ออสก็ใจดีจวไวก็เจอกับเจลครั้งแรกโอ้โหเจอครั้งแรกเลยใช่ค่ะเขาติดติดตามหนูมากค่ะอืมเขาติดตามติดตามแล้วก็ดูทิกตอกอะไรเอ่ยกดหัวใจมาเยอะเลยแล้วน้องออสกดหัวใจให้น้องหลินตลอดเลยใช่ในช่องทิกตอกใช่โหนี่อย่างที่บอกนี่สเปกออสเห็นไหมครับนี่สเปกออสใช่ไหมใช่อย่างที่น้องออสบอกเลย อันนี้คือน้องดินระครับใช่นี่น้องออทํามาให้อันนี้คือน้องลินสวยไหมครับสวยมากเป็นพวงกุญแจอันนี้น้องออทมอบให้น้องดินเลยนึกเหว่าหนูขอผ่านกล้องได้ไหมว่าหนูขอปิดกล้องได้ไหมได้ผ่านกล้องได้เลยหนูขอปิดกล้องอันหนึ่งปิดกล้องอันหนึ่งปิดอันนี้ด้วยค่ะปิดโน้ตบุ๊กด้วยแต่ว่าหนูขอปิดหลายๆเลยใช่ไหมจีบ้าหนูจะให้ พี่ออสอ่าพี่ออสจะให้หนูมอบสิสิสิของให้หนูก็คือมอบให้หนูมีเป็นอันด้วยค่ะโอ้ยหนูอยากกินเต้นที่พี่ออสอาให้หนูทั้งหมดเลยเขาบคุณนะพี่ออสที่ที่พี่ออสรักมากรักมากก่อนพี่ออสไม่ให้หนูเลยอันนี้ไม่ตัดสินวาันไม่ให้นะอ๋อก่อนหน้านี้ไม่ให้อะไรหนูเลยแต่ก็คือให้พี่ออสก่อน อา่อยู่ก็ให้พี่ออสไปเลยเพราะว่าสิ่งส่หวังของของตัวเองโอู้หไม่อยากได้เหมือนกันออยากได้เหมือนกันแต่ให้เขาไปก่อนอ๋อโหใจดีมากอันนี้ก็ก็ขอขอเปิดในก้อนราคาที่เจอครั้งแรกแล้วก็พี่ออดน้องหนิงรากับพี่คนนี้สมองเบียโ์โพี่ออชื่อเบียร์พี่เบียร์ราคาถอดสมองใช่ แล้วก็เราจะมาบอกว่าการจะรักการจะดูการดูแลเราจะอยู่พร้อมกันเลยค่ะอยู่ขอถามพี่คุนนี้ไหมตรงๆเรอครับใช่พี่ช่วยไหมเชื่อเชื่อพี่ความจริงว่าพี่เป็นคนที่ดีๆมากหนูเป็นคนที่อ่อนราเป็นหวังหนูอ๋อแล้วพี่ดีไหมดีมากนะทุกคนดีหมดเลยถ้าอยู่ขอก่อบพี่ที่ไเโอ้โอ้ใขอบคุณนะคาที่พี่ มามาตอนนี้อ๋อออกพีกอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ให้คอคอปากคนนี้ได้ไหมได้ได้บอกให้หน่อยรับปากได้ไหมได้อ่านี่ได้ครับแกอยู่ขอครับบอกว่าขอเป้าหมวดที่หนูเอากุแกเอาเอากุแกไว้ให้พี่ด้วยแล้วก็ทุกคนทีมงานด้วยแล้วก็จะให้ทุกคนไปเลยได้โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคครับทีนนี้อ่าพี่ถามเรื่องการเดินทางมาที่นี่หน่อย น้องดิดนมายังไงครับมันมาขึ้นสนามบินขึ้นเครื่องบินมาค่ะที่ไหนครับลงสนามบินอะไรมาครับโดนโดนนเมืองค่ะโดนเมืองอ๋อนั่งเครื่องบินมาจากมหาสารคามใช่ค่ะนานไหมครับนั่งมานล้อิดโดนมากค่ะอิดอิดเลยคือว่าเหนื่อยอิดโดนเข้าบ้านก่อนโอ้เจ้าซีอิดโดนไหลไหลเด้อใช่ค่ะมามากับกับมูมาคนค่ะ อ่ะแล้วน้องออสเดินทางมายังไงครับมาที่นี่เหนื่อยอ๋อเหนื่อยครับอ๋อขับรถมาเหรอหรือว่านั่งอยู่ยุ่ยเชบูรณ์เพชบูรณ์ครับก็คือขับรถมาจากเพชรบูร์เลยมาที่นี่อือโอ้ไกลเลยดิ่สักงั้นครับนั่งอยู่บนรถตลอดเลยลอยๆเราขับรถเองด้วยพ่อพ่อขับอ๋อพ่อขับแล้วเราขับรถเป็นไหมเป็นเฮ้ยแล้วแล้วอยากรู้ว่าเกียร์มันเป็นเกียร์อะไร เกียร์โตครับเกียร์ออโต้ครับอ๋เกียร์ออโต้มันก็มีถ้าตัว P นี่คืออะไรไม่มีครับตัว P ไม่มีครับแล้วตัว D ตัว D ก็ไม่มีครับตัว D ไม่มีตัว R R มีครับคืออะไรตัวไม่รู้ครับไม่รู้ครับแล้วตัว L L นี่พื้นครับ L นี่พื้นครับอ๋ออ๋อมีมีมีตัว R ครับตัว R ครับเวลาขับรถถอยหลังต้องใส่เกียร์อะไรอืมหลอย่างครับอ่าก็ น้องอ้อยก็ขับรถมาครับรถยี่ห้ออะไรครับโรกิคพ็อนี่เห็นไหมครับยูเน่ไดสอ๋อดิไอคอนิกไดสครับโอ้สุดยอดมากเลยยังไงยังยังขี่ยังไม่คุนนิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณครับโอ้ขับรถซูซูกิอะไรนะซูซูกิฟองครับใช่ไหมครับโอ้รถรุ่นนี้ดีมากเลยครับโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวครับมั่นใจทุกเส้นทาง แล้วก็มีระบบ s u z u k i Safety Support ด้วยใช่ไหมใช่ครับมันไว้ทำอะไรนะ,อะตอนกินข้าวตอนกินข้าวใช่อ่าแล้วมันก็จะมีข้าวมาให้กินนั่นแ้วข้าวกินอ๋อโอเคแล้วถ้าใครซื้ออ,อน s ซูซูกิฟองตอนนี้นี่ได้สิทธิพิเศษด้วยใช่ไหมโปรแกรมนี้ชชาอ๋อได้รับโปรแกรมบำรุงรักษาด้วยใช่มันคืออะไรครับโยเกฟองเนน่นนนัน,นอ๋อซูซูกิฟองเมทแนแนนใช่โอ้โหสุดยอดนานไหมครับนานครับ กี่ปีครับเจปีโอ oh, มูมีราคาพิเศษไหมครับมีเท่าไหร่ครับดอเบ้าเบาทอ๋อสองพันเบาทใช่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับหนึบาทหนึ่งดอกเบี้ย1นึซ็นโอถูกมากเลยนะครับเรื่องกดจราจรนี่น้องออนรู้ไหมเนอะครับเพราะว่าเราขับรถเป็นนะรพร่า แล้วน้องหลินน้องหลินรู้ไหมเรื่องกฎจราจรมาไปใส่ใส่แดงใส่เขียวถูกต้องโหเก่งมากผม,มูก็เลยเข้าไปอยู่ก็มีใส่เขียวใส่แดงเขามีด้วยะทีนี้จะเป็นอะไรนะน้องออดว่างไงเลอออเลอครับอือทีนี้เราจะมีป้ายจราจรให้ดูให้น้องออดกับน้องหลินช่วยกันบอกว่าป้ายนี้ความหมายคืออะไรนะครับอ่ะนี่รูปแรกนี่ครับเขาเดินค่ะจูงจูงแขนเดิน คนนี้คือใครเดินเป็นออสอันนี้ออสอันนี้ลินเป็นออสกับลินใช่ค่ะแล้วก็น้องน้องออสจุงน้องลินอยู่ไม่จุงอ้าวปล่อยปล่อยเลยแต่นี่มือเขาจับอยู่อ้าวนุนอ๋อเป็นน้องหลินราะว่าสอดเข้าไปสอดเข้าไปแล้วจุงจุงจูงอยากไปซื้อของอ๋อสุดยอดนะปบมือหนักปมมือถูกต้องเลยรูปแรกอ่ะ ทีนี้ป้ายที่สองอันนี้คืออะไรครับน้องออดอันนี้เลขอะไรครับ,เล,รบเลขสามครับเลขสามอ๋อนี่เลขสามเลขสามเขาหมายความว่าไงเวลาจะขับรถไปเจอป้ายนี้สแสดงว่าตำรวจจับตำรวจจับใช่เพราะว่าเราขับเร็วเหรอรับเร็วเราขับไปเท่าไหร่ตอนนั้นนะกี่กิโลเมตรจำน้อยอันนี้ขับเร็วมากไม่ดีนะครับสามร้อยกิโลเมตรนี้ป้ายต่อมาครับอ่ะ อเจอป้ายนี้แสดงว่าอะไรนะจันฮะจันจันไม่ใช่อะไรอ่ะจันไงตันใช่ทำไมตันอะไรโดนโดนใช่โุนระเบิดค่ะโดนระเบิดโอเคอันนี้คือระเบิดใช่ไหมมันเป็นจุดระเบิดค่ะมันเป็นเขาเป็นกู้ภัยมาช่วยดึงการหนุกู้ภัยมาช่วยหือก็จะเป็นแบบว่าดึงอ๊อก อ๋ออันนี้คือมาเป็นถังแก๊สเป็นถังแก๊สใช่ไหมครับใช่อ๋อเป็นถังแก๊สถ้าเราขับรถไปเจอป้ายนี้แสดงว่าเราต้องทํายังไงยันเราต้องซอยอ๋อซอยตันใช่อ๋อเพราะว่ามันมีระเบิดอยู่ใช่ค่ะอ๋อเขาติดอยู่ผ้าผนังอ๋อติดอยู่ตรงผนังเลยว่าตรงนี้มีระเบิดใช่ค่ะโอเคโหยอนมากเลยครับอ่ะทีนี้อีกป้ายหนึ่งนี่ครับ ก็คือคืออะไรครับเบรกเบรกเบรกแล้วทําอะไรต่อแล้วก็ถอยค่ะแล้วก็ถอยถอยรู้แล้วก็คือกลับกลับรถใหม่กลับรถหัวใหม่อ๋อกับหัวใหม่แล้วก็ขี่ตรงไปแล้วก็ตรงไปอีกใช่ก็คือถ้าเจอไปนี้ปุ๊บเบรกเสร็จปุ๊บถอยถอยก็คือแล้วก็วนจันกลับแล้วก็ไปไปต่อก็จะขึ้นขึ้นรถยาวเลยค่ะไปยาวๆเลยโอ้โหนี่แสดงว่าเป็นคนที่ขับรถรู้กฎจราจรจริงๆ พอเป็นคู่จิ้นก็ต้องมีงานแต่งงานถูกไหมเมื่อกี้น้องดินบอกว่าอยากแต่งงานกับอ๋ออยากแต่งไหมแต่งดิอีกแลวอย่างงี้ต้องเอ้ยโอ้โหเอากอดกอดกอนเลยแล้วอย่างงี้น้องอ๋อต้องมีสินสอดให้น้องหลินด้วยนะได้น้องน้องน้องอ๋อจะเอาเงินให้น้องดินเท่าไหร่เป็นสินสอดพันแปดพันแปดเป็นไง ไม่ต้องหลินพอใจไหมหนูก็ไม่คิดบ้านมาพออย่างกันหนูจะให้พี่คนนี้ให้ห้าหมื่นโอ้โหอันนี้วันที่มั่นกันใช่ไหมครับแล้วก็เรามีแหวนให้ไหมมีเป็นแหวนอะไรเอวนน้ำเงินแหวนอะนน้เงินแหวนน้ำเงินไม่ใช่แหวนอะไรแหินมันเป็นทองค่ะเป็นทองเป็นทองแล้วใส่ใส่ให้นุมีเพชรไหมมันไม่มีเพชรค่ะไม่ใส่ พอดีพอดีอ๋อเป็นแหวนทองใช่แหวนทองตัดสินใจเลยค่ะโอ้โหเอ้ยตัดสินใจเลยแล้ววันนี้ต้องบอกว่าน้องหลินครับออสมีเซอร์ไพรส์น้องหลินด้วยเจ้าสาวอ่ะน้องออสสวมให้น้องหลินน้องเฮ้ยบอกว่ามีอะไากันเจ้ดาโอเคออสจีนย่าก่อนอ๋อเฮ้ย นี่นี่นี่อ่ะแต่แต่แล้วก็น้องหลินน้องหลินสวมอันนี้ให้น้องออสเป็นเจ้าบ่าวนี่ออกก่อนได้ไหมอ่ะอ่ะพี่ไม่ชอบอ๋อไม่ไม่ไม่ชอบเจ้าซีม่ชอบอันนี้หลายหลไหลเยอะเสียบตาไฟอจริงอ๋อแต่ไฟอันนี้มันเสียบ่ใชดับไหมปิดเลยไหมปิดเลยอ่อปิดเลยปิดปิดปิดไฟก่อนโอเคดีไหมดี โอเคไหมเ <c oughs> มื่อกี้น้องหลิดว่าปวดขาใช่ขอขอ,อนั่งตรงไหนเขอขอนั่งตรงนี้อ่ะได้ได้ไป <มา S 1> งัน้นนั่ง <c oughs> นั่ง,งอ๋อถ้านั่งอย่างนี้ไม่เมื่อย ใช่แล้วก็ปล่อยขาออล่ยขาได้โอเคงั้นมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วโปรโมทหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้มีอะไรบ้างเราว่าอ่าเราจะมีอ่ก็ก็ถายรูปให้ก็คือหนู่อถ่ายหนางมาหอตอแตกแหกสับปะรดแหกสับปะรดใช่เขาไปแหกสับปะรดหนูอ๋อหนูไปคนที่หนูเป็นคนในจิตตอกะหนูใน t ิตตอกเปิดดู พี่ก็เล่นนะหอแต๋แต่ของก็เหมือนกันอันนี้ภาคล่าสุดเลยภาคสามภาคน่าจะสิบแล้วมั้งมันก็เข้าไปแล้วแต่ว่ามเข้าอีกเข้าไปแล้วอ๋อเข้าอีกแล้วก็มีผลงานอะไรมีขายของอะไรไหมโปรโมทเลยก็ติดตามนางลินนะคะแล้วก็เจอการสันงน้องเบนท่าขอนยางแล้วก็ขอขอบคุณพี่นะคะที่พี่เบียพี่เบียนะคะขอขอบคุณพี่เบียรมากๆที่ โอกาสมาถ่ายให้แล้วก็มาจุดยินกับพี่ออสมันก็ขอฝากคอให้ด้วยได้ครับก็คือวายแฮมครับวายแฮมครับกระเป๋าวายแฮมอ่าเข้าไปดูได้ที่ไหนคะที่ใน็ติเตอรเลยค่ะชื่อว่าอ่า่อว่าซันเดย์ค่ะบ้านเขียวบ้านเขียวอ๋อไปที่บ้านเขียวนะใช่ค่ะน้องออสฝากผลงานนิดนึงติดตามได้ที่ไหนบ้างครับติดตาม ไลท์ใน right? sí. okay. ช่องไหนสดค่ะช่องสมองฮะช่องสมองใช่ช่องออดอ่ะช่องออดมีไหมมีชื่อช่องว่าอะไรมีออสปากดีออดปากดีแล้วตอนนี้มีถ่ายอะไรอยู่ไหมยังไม่ถ่ายอ่ะมีถ่ายท้องไหมไม่มีไม่มีถ่ายท้องครับมีถ่ายละครไหมไม่มีไม่มีไม่มีฮะยังจะบไปหายับกัดไม่มีหาไม่ยำกัดก็ไม่มีไม่มีเฮ้ยไม่มีอะไรเลยตอนนี้งานหยุดเลิกงานยกเลิกครับอ่ะทีนี้มาถึงช่วงนี้ครับนี่ สุดท้ายแล้วนี่เรา<ะ>มีเรามีเกมให้เล่นอยากให้รู้ว่าสองคนนี้รู้ใจกันขนาดไหนจะให้คนนึ่งวาดรูปสัตว์แล้วให้อีกคนนึงทายว่าเป็นสัตว์อะไรใครจะวาดก่อนเออเองอ่านี่น้องออเดี๋ยวน้องออดวาดวาดแล้วอย่าให้หลินเห็นอย่าให้หลินเห็นแอบบแอบบนี่อ่าแล้วเดี๋ยวน้องหลินนะรอทายนะว่าเป็นสัตว์อะไรนะเยจ่าอ่าอ่ะ,อะนี่เดี๋ยวรอน้ําแป๊บหนึ่งนะ น้องออสวาดเสร็จแล้วแล้วน้องหลินทายหน่อยว่าอันนี้คือสัตว์อะไรหนึ่งสองสามนี่ปีกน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 กทายว่าเป็นนกนกคูกนกโอโ้โหรู้ว่าเป็นนกคูกเลยใช่ตรงไหนเป็นเป็นหัวมันเป็นหัวมันตรงตรงแลวปีกมันอยู่ตรงไหนปีกมันตรงกลางปีกอยู่ตรงกลางใช่น้องหลินตอบว่านกคูก่ใช่นกคู่ไหมครับใช่ครับโอโ้โหปลมือ นี่คือูกนกคู่นะครับโหสุดยอดมากอ่ะทีนี้น้องหลินต้องวาดมั่งและให้น้องออสถ่ายนี่อ่ะว่าเป็นตัวอะไรอ่ะพี่ถือให้พี่ถือให้รับอ่ะวางนี่เอาแล้วนกคู่น่าจะเป็นนกคู่โดนโดนก็เหยียบไปเอาหมาก่อนได้ไหมฮะเอาหมาก่อนได้ไหมอ่ะมีพอัน วาดวาดน่าจะวาดลงรายละเอียดเยอะมากเลยแล้วค่ะเฮ้ยมาโหเียบร้อยมาขอบคีขอบคาการเลยอ่ะอ่ะก็เป็นรูปที่น้องหลินตั้งใจวาดมากทีนี้มาทายครับว่าน้องอ๋อต้องทายนะครับว่าน้องหลินวาดรูปสัตว์อะไรนะครับหนึ่งสองสามโอ้โหมืนคิดว่าเป็นอะไรกดอินอะไรนะตัดอินโตอินอะไรนะโตอินโตอิดใช่ เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเินโต๊ะอันไหนอันไหนตรงไหนเนี่ยโต๊ะเนี่ยเหรอใช่ทายว่าเป็นโต๊ะอีกโต๊ะโต๊ะเฉยเฉยครับทายว่าเป็นโต๊ะน้องลินครับน้องออสทายว่าเป็นโต๊ะถูกไหมครับถูกค่ะโอ้โหถูกด้วยแสดงว่าเรารู้ใจกันจริงนะวันนี้ก็ทุกคนได้รู้แล้วว่าทั้งสองคนเป็นคู่จีนเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็รู้ใจกันมากๆนะครับขอบคุณทั้งสองคน นะครับแล้ววันนี้ก็จะลากันไปด้วยก่อนเกี่ยวกับความรักเดี๋ยวให้น้องออสแล้วก็น้องหลินแล้วก็จบด้วยพี่โอเคนะครับอ่ะพูดกับกล้องไดยเลยฝากคําคมเกี่ยวกับความรักนิดหนึ่งฝากเกาะใจจอยแชร์ครับยูขอฝากติดตามสองน้องหลินนะคะแล้วก็ฝากน้องหลินอ่าน้องหลินเมษาการสิน์ค่ะ คำคงกูเป็นไหน <im itation> เนี่ยโอเคอ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าถ่ายรูปถ่ายรูป